สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาวิ่งสวนลุมกันนะ จะดูซิว่า มาวิ่งสวนลุมเนี่ย เราต้องมากี่โมงนะครับ อันนี้อยู่ตรงแยกวรจักร นะครับ เปิดมีร้านขนมปังเปิดใหม่เมื่อกี้ถ่ายเมื่อกี้เห็นปะ นะครับ ไม่รู้เปิดมานานยังแต่ว่าเพิ่งเห็น <laughs> ปกติผ่านเส้นนี้2 เดือนทีนึงนะ ครับ ร้านก็น่าจะแบบ เพิ่งเปิดได้ประมาณไม่น่าเกิน6 เดือน นะครับ จะลองไปลงไปกินก็ไม่ทันแล้วขับเลยมาแล้ว เส้นนี้จอดรถยากด้วยนะ พี่ตำรวจ ขับผ่านไปขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็เลยมายังเยาวราชเลยนะ ว่าเป็นยังไงบ้างตอนเช้า ตอนเช้าจะมีอะไรกินไหมเนี่ย <laughs> อ้าวพูดถึงเรื่องกินอีกแล้ว จะพาเพื่อนๆมาวิ่งจะดู สวนลุมซะหน่อย พูดถึงเรื่องกินอีกแล้วนะครับอันนี้ตอนเช้า7 โมง <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะ เยาวราช กำลังเงียบๆกำลังแบบ ว่างๆเลยนะ ว่างๆโล่งๆเลย อากาศดีนะ7 โมงนะเนี่ยประมาณ7 โมง โรงเรียนเขาไม่เปิดกันเหรอใช่ไหม เนี่ยถ่ายวันนี้เลยเนี่ยวันที่เท่าไหร่16วะ นี่เยาวราชเยาวราช นะครับ ไม่มีคนเลยครับตอนเช้า7 โมง <laughs> ใครจะมาเดินนะร้านจะเปิดไหมเนี่ยเปิดตอนเย็นกลางคืนกัน เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยววันไหนคืนไหนว่างเดี๋ยวมาหาอะไรกินแถวนี้นะ มาถ่ายให้ดูกัน โล่งมากครับขับรถสบายเลยแต่ไม่มีอะไรกินเลยนะ <laughs> เนี่ยไม่ได้มากินอะไรแถวนี้โอ้โหหลายปีแล้วนะ 3-4 ปีเลยนะ ตอนเย็นมันยังพอจอดรถได้นะเลยตรงโซนนี้มาเนี่ยมันยังพอจอดได้ เมื่อก่อนมันมีนั่นไงเมื่อก่อนมันทำถนน ริมเนี่ยริมฟุตบาทเนี่ยมันทำถนนทำท่อ แอบจอดได้ นะครับนี่ก็เป็นตรง นี้ถ่ายเด็ก เด็กเล่นกระเป๋าไม่รู้ไปไหนจะไปเข็นไปไหน ตรงนี้ตรงแยกอะไรเนี่ย พยายามหาชื่อแยกอยู่นะ เลยจากวัดมาหน่อยอันนี้มาละนี่เข้ามา7 โมงนะครับ จะดูจักเอ้ยมันจะดูจัก สวนลุมแม่ เข้ามารอบแรกสวนลุมนะครับ เราก็เอ๊ะ นะมันก็ยังแน่นๆบ้างนะแต่จริงๆจอดแล้วก็ลงไปเดินถ่ายได้สัก5 นาทีได้อยู่นะ แต่มารอบแรกนี่ไม่ได้ลงไปเดินเสียดาย นะครับรอบ7 โมงเนี่ย นะครับแต่ว่าลงไปวิ่งคงไม่ได้เพราะว่า ดูดิรถจอดกัน นะครับรถจอดกันแน่นเลย แต่ถ้าเป็นรถที่เป็นเกียร์ว่างได้อะได้นะแต่ผมรถผมเกียร์ว่างไม่ได้ นะครับเบนซ์ปี2002มันเกียร์ว่างไม่ได้ นะครับก็เลยได้แต่ ถ่ายที่จอดรถให้ดูกัน ก็เลยออกไปข้างนอกครับ ไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวจะมา วิ่ง <laughs> เอ๊ะไม่พ้นเรื่องกินกันเลยนะ ก็เลยออกมาทาง สยามนะครับ ไป ที่เดิมเลยตลาดสามย่านอีกแล้วจะไปถ่ายที่อื่นก็ จะไปถ่ายที่อื่นมันก็แบบ ไม่รู้จะไปแวะตรงไหนนะ ตรงริมน้ำมันก็ไม่มีอะไรกินนะ ต้องกินต้องที่เนี่ยของกินเยอะ นะครับมากี่ทีก็มีให้ถ่ายมีของกิน นี่เขาเปลี่ยนโต๊ะหมดแล้วเห็นไหมโต๊ะเปลี่ยนจากรอบที่แล้วแล้ว ก็มากินอีกเจ้าหนึ่งเจ้า เกาเหลาไปไหนไม่รู้หายไปเลยมากินข้าวหมูกรอบกับเกี๊ยวอร่อยเหมือนกันนะใช่เนี่ย นี่มีนี่ด้วยข้างๆกันมีร้าน ปอเปี๊ยะทอดเนี่ยช่วงนี้อยากกินมากเลยไม่รู้ไปกินที่ไหนมาอร่อยอ่ะ นะครับ กินเสร็จแล้วก็มารอบสองนะครับ แน่นกว่าเดิมอีก <laughs> แต่คนวิ่งมีวิ่งเห็นไหมคนวิ่งมีวิ่งแสดงว่าเขาเปิดให้วิ่งกันบ้างแล้ว นะครับมาใครมาออกกำลังกายออกได้นะแต่ว่าต้องทำบุญมาเยอะๆนะดูที่จอดสิโอ้โหแน่นกว่าเดิมอีกครับ <laughs> ท่านผู้ชม และนี่รอบ8 โมง8 โมงไปกินข้าวมาครึ่งชั่วโมงแล้วก็มา8 โมงอีกรอบหนึ่งดูดิโอ้โหยิ่งกว่าเดิมอีก จะได้ลงไปวิ่งป่ะทายสิ <laughs> ไม่ได้ลงไปวิ่งครับโอ้โหแน่นเลยดูดิ แน่นเอียดเลย ก็คาดว่าคนที่มาทำงานออฟฟิศก็คงมาจอดใช่ไหมแล้วก็ คนที่เลิกเร็วอ่ะเพราะว่า มันน่าจะปิดกี่โมงนะ6 โมงทุ่มหนึ่งป่ะ นะครับ ครับก็เลยไม่ได้วิ่งครับก็เลยมาวนมาสยาม นะครับซึ่งโอ้โหดูดิก่อสร้างช่วงนี้ช่วงโควิดไงคนมันอาจจะเดินน้อยมันเขาเลย กระหน่ำสร้างกันเลยนะดูดิตึกตึกขึ้นหมดเลยสองด้าน ตอนแรกเป็นที่จอดรถนะตรงเนี้ยใช่ไหมจำได้ไหม นะไม่มีที่จอดรถแล้วครับตรงนี้เป็น กลายเป็น ตึกหมดเลย นะครับ มันอาจจะเป็นตึกจอดรถก็ได้นะครับ เลยจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยขับมาริ้ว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 เลย นะครับขับมาเร็วๆๆเลยนะครับ เกือบจะเลี้ยวไม่ทันเกือบจะเลยออกไปละ เลี้ยวมาทาง ตึก ศูนย์หนังสือจุฬาหน่อย จริงๆน่าไปเข้าไปถ่ายศูนย์หนังสือด้วยนะครับ ด้วยความขี้เกียจก็เลยไม่ถ่ายละมาถ่ายรอบหน้า นะครับคอนเทนต์คิดไว้ล่วงหน้าเพียบเลย เมื่อวันก่อนมีงานรถก็ไม่ได้ไปเสียดายมาก Car and Coffee ตรงศรีนครินทร์นะไม่ได้ไป ไปนู่นแทนไปถ่ายไอ้ตรง วัดไร่ขิงวัดอะไร <laughs> นะไม่ได้เอะใจเลยนะมาตอนเย็นอ้าวเห็นโอ้โหคอนเทนต์เพียบเลยรถไปจอดกัน meeting กันเป็น 300-400 คัน นะครับ เสียดายเหมือนกัน เพราะนานๆมันจัดทีไงใช่ไหม นะครับนี่เนี่ยได้ที่จอดรถก็จอดรถตรงนี้แหละ Carnival กับ One Piece ช่วงนี้ก็ฮิต One Piece กันเหรอ เดี๋ยว จะสั่งมาใส่บ้าง <laughs> สุดท้ายแล้วนี่ครับมาสวนสาธารณะข้างๆศูนย์ตึกศูนย์หนังสือจุฬาครับ นะครับ ตึก สวนดีมากเลยสวยเห็นไหมแต่ไม่รู้วิ่งได้ป่ะนะแต่ว่าสถานที่น่าวิ่งนะเมื่อก่อนก็คงจะมีคนมาวิ่งนะอันนี้มันน่าจะมีเพิ่งเปิดอ่ะก็เลยไม่มีคนมาวิ่งที่จอดรถมันน้อยด้วยแหละ นะครับเนี่ยวิ่งน่าจะพอวิ่งได้นะแต่ว่า ตอนวิ่งไม่รู้ยามจะ มา แต่นี่มันมีเลนวิ่งอยู่เห็นไหมเนี่ยมีเลนวิ่งรอบไอ้สนามฟุตบอลอยู่ เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างแป๊บหนึ่ง ศูนย์อาหารนี่ก็เพิ่งปรับปรุงนะ ก็ไม่รู้เปิดเมื่อไหร่ คงเปิดมาสักพักแล้วล่ะ ตอนแรกเขาเปิดปิดปรับปรุงไปปีก่อนนะปีที่แล้วเลยเนี่ยนะครับ ปี2 ปีที่แล้ว เนี่ยเขาเปิดมาละเปิดให้บริการละ ก็มากินกันได้ อาหารราคารสชาติกลางๆอาหารราคากลางๆนี่เนี่ยน่าวิ่งมากเลยเนี่ยดิสนามเป็นสนามฟุตบอลนะ แต่คงเตะไม่ได้หรอกนะครับ <laughs> แต่วิ่งก็วิ่งได้อยู่มีเลนวิ่งอยู่เห็นไหม เป็นเล็กๆอะที่เล็กๆก็วิ่งแบบ5-10 นาทีอะไรอย่างเงี้ย เสร็จก็มีอเมซอนกินอีก <laughs> นะครับ ทีนี้เดินมาตรงไอ้ ถนนเส้นกลางนะ ก็มีก่อสร้างจำกันไม่ได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวว่างจะมาถ่ายให้ดูใหม่ สยามเราเจริญขึ้นเจริญขึ้นเห็นไหม โหดูดิเจริญขึ้นเจริญเอาเจริญเอา นะครับ เด็ก อ่ะเดี๋ยวว่ากันคลิปหน้านะไปละ